เก่งมากเลยครับ <laughs> เข้าใจเข้าใจหลายๆอ่ะมากินมาม่านะวันนี้โอ้มากินด้วยกันนะมากินด้วยกันมากินด้วยกันโอ้โหมีพริกมีโดดด้วยนะมีลูกโดดด้วยนะเออมีลูกโดดด้วยยังไงกินยังไงต่อยังไงต่อเอากินยังไงก็ได้นี่สองห่อนะถ้าหนึ่งห่อก็คือไม่อิ่มโอ้ไวมาม่ามาม่าไวๆคืออะไรมันอย่างเดียวกันหรืออืมร้อนมากร้อนมากร้อนมากอือหือขอบคุณทุกกำลังเจอกำลังใจนะอืมขอบคุณที่เอ็นดูฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยอือหืออือหือลองโดดมาอืมมีกะปิด้วยนะ <laughs> กินแบบสู้ชีวิตมากชอบกินแบบเนี้ยฮ่าฮ่าฮ่าร้อนอืมกินข้าวเบื่อเบื่อข้าวละต้มมาม่ากินอืมกินบ่เกรงใจนะถ้าถ้าจะกินด้วยก็ลวกเลยตอนเนี้ยอือหือโอเครีบกินเดี๋ยวอืดยิ่งสองถุงอยู่ด้วยอือหือก็คือจะไลฟ์สดประมาณสองทุ่มแล้วก็ยาวไปเลยฝากทุกคนไปอุดหนุนได้เนาะก็มีซาสน้อยจำจานนี้เออก็ก็คือช่วยภายในผู้หญิงนั่นเองให้รอบเดือนมาปกติอ่าไม่ปวดท้องน้อยไม่เจ็บท้องน้อยเวลาเป็นรอบเดือนอ่าแล้วก็ช่วยให้ดีลงขาวถ้าใครเป็นลงขาวเนาะแล้วก็ช่วยให้น้องสาวฟิตอย่างเช่นแม่แม่ที่แบบคลอดลูกแล้วเลยเนี่ยไม่มั่นใจเรื่องน้องสาวน้องสาวแบบรวมโอเคไหมตรงเนี้ยทำให้น้องสาวฟิตน้องสาวกระชับลูกและใจเต่งตึงขึ้นความสาวเหมือนแบบสาวสิบแปดสิบเก้าอีกเขาโอเคไหมไปตามได้ไลฟ์สดเอ่อประมาณสองทุ่มแล้วก็ยาวเลยแล้วก็มีลิปสติกเนี่ยละมุนปากไม่ลอกปากไม่แห้งแล้วก็มาคาราปัดคิ้วแค่สามอย่างทุกคนอ่าแล้วก็มีลายตะกร้านะก็คือมีพร้อมส่งนั่นแหละเออเดี๋ยวแม่ค้าปักให้เพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่ดาวเป็นคนส่งโอเคไหมจะไม่ว่าจะเป็นสินค้าฝั่งลาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนใจก็สามารถแบบทักส่วนตัวได้หรือแบบจิ้มในตะกร้าได้ อือหืออือหือ อร่อยอร่อย <laughs> กินต่อ อันนี้ มันมีสามสีนะทุกคนศูนย์หนึ่งลิปกลอสศูนย์สองจะเป็นสีส้มศูนย์สามจะเป็นแดงเชอรี่เนี่ยเห็นไหมที่แม่ค้าทา เป็นเนื้อกำมะหยี่ เกลี่ยง่ายแล้วก็ ไม่เหนียวเลยนะไม่ตกร่องด้วยมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอะ ลิปหนึ่งหลอดร้อยสี่สิบห้าบาท ศาสนาจำจานแพ็กเกจใหม่ร้อยห้าสิบแต่แพ็กเกจเก่า ร้อยยี่สิบอืม มะคาราพันคิวร้อยสามสิบห้าบาท ฟังไทยพร้อมส่งอืม อืม ลูกโดดลูกโดดหาลูกโดด เริ่มเผ็ดแล้วนะอืมเอ้ย ยังไม่ต้องเคี้ยวเพราะว่ากลัวเผ็ด ดู พัดลมก็มีแต่ว่า เป่าอยู่นะแต่กินกินร้อน กินเนี่ยมันก็เลยเหือออก สองหนึ่งห่อไม่อิ่มแน่นอนทุกคนกินกินกินมาม่ากี่ห่อกันอ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวยาวอืม ก็จะกินหมดนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะแบบ เบื่อยาวเกิน <laughs> อืมกิน อือหือ แป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวดู <laughs> ร้อนบวก กัดมันเผ็ดสองลูกเป็นไง